สังขารเพศแห่งอเหตุกจิต อเหตุกจิตทั้งสิบแปดดวงนี้มีได้แสดงไว้ว่าเป็นจิตประเภทอสังขาริกจิตหรือสสังขาริกจิตแต่อย่างใดตามหลักฐานที่ปรากฏในวาทะต่างๆอันเกี่ยวกับสังขารประเภทของอเหตุกจิตนี้พอรวบรวมได้เป็นสามในด้วยกันคือ หนึ่ง ในมูลฎีกาและในอภิธัมมัตถวิภาวินีฎีกากล่าวว่าเป็นสังขารวิมุตติทั้งสิบแปดดวงเพราะไม่มีพระบาลีระบุไว้ที่ไหนเลยว่าเป็นอสังขาริกหรือหรือสสังขาริกเมื่อไม่มีบาลีแสดงไว้ก็ต้องถือว่าเป็นสังขารวิมุตติคือพ้นจากความเป็นอสังขาริกและสังขาริกไปเลยทีเดียว สอง ในปรมัตถทีปนีฎีกากล่าวว่าเป็นได้ทั้งอสังขาริกและสสังขาริกทั้งหมดสิบแปดดวงเพราะในมรณาสันการคือเวลาที่ใกล้จะตายวิถีจิตต่างๆจะปรากฏขึ้นเองหรืออาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่งชักจูงให้ดูพระพุทธรูปหรือให้ฟังเสียงสวดมนต์ก็เป็นต้นก็ได้จึงจัดว่าเป็นสังขารได้ทั้งสองอย่าง สาม โบราณกาลกล่าวว่าเป็นอสังขาริกจิตทั้งสิบแปดดวงเพราะการเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสถูกต้องสัมผัสเหล่านี้ย่อมเห็นเองได้ยินเองได้กลิ่นเองรู้รสเองได้ถูกต้องสัมผัสเองอาศัยอุบัติเหตุให้จิตเหล่านี้เกิดขึ้นจึงกล่าวว่าเป็นอสังขาริกทั้งสิบแปดดวง อเหตุกาจิตทั้งสิบแปดดวงจึงสงเคราะห์เข้าในอสังขาริก เพราะอเหตุกาจิตนี้ย่อมเกิดขึ้นเองโดยอาศัยอุบัติเหตุประชุมกันให้เกิดแม้จะมีผู้ใดมาชักจูงแนะนำก็ดีแต่ถ้าอุบัติเหตุมีไม่ครบองค์โดยบริบูรณ์แล้วจิตที่รู้เห็นได้ยินได้กลิ่นเป็นต้นก็หาเกิดขึ้นเองได้ไม่ อเหตุกาจิตเป็นจิตที่ไม่มีเหตุหกคือโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุและอโมหะเหตุประกอบด้วยเลยถ้าจิตใดมีเหตุใดเหตุหนึ่งหรือหลายเหตุในเหตุหกดังกล่าวนั้นประกอบด้วยจิตเหล่านั้นเรียกว่าสเหตุกาจิตและการประกอบด้วยเหตุของจิตเหล่านั้นเรียกว่าสัมปยุตเหตุ เพราะฉะนั้นอเหตุกาจิตจึงหมายถึงจิตที่ไม่มีสัมปยุตเหตุแต่ธรรมทั้งหลายย่อมไหลมาแต่เหตุหรือมีเหตุเป็นแดนเกิดเหตุที่กล่าวนี้มิใช่เหตุหกที่ประกอบกับจิตที่เป็นสัมปยุตเหตุดังกล่าวแล้วแต่เป็นเหตุที่ทำให้จิตเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยเหตุนั้นเหตุที่ทำให้จิตเกิดขึ้นเรียกว่าอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นอเหตุกาจิตจะปรากฏขึ้นได้ก็ต้องอาศัยอุบัติเหตุคือเหตุที่จะก่อให้จิตเกิดโดยประการต่างๆดังนี้คืออุบัติเหตุแห่งอเหตุกาจิตสิบแปดเหตุที่ทำให้อเหตุกาจิตสิบแปดดวงเกิดขึ้นได้นั้นมีดังต่อไปนี้คือเหตุให้เกิดจักขุวิญญาณสองดวง หนึ่ง จักขุประสาทมีประสาทตาดี สอง รูปารมณ์มีรูปต่างๆ สาม อาโลกะมีแสงสว่าง สี่ มนสิการมีความสนใจหมายถึงปัญจทวาราวัชนะจิต เหตุให้เกิดโสตวิญญาณสองดวง หนึ่ง โสตประสาทมีประสาทหูดี สอง สัทธารมณ์มีเสียงต่างๆ สาม วิวรากาศมีช่องว่างมีอากาศ สี่ มนสิการมีความสนใจปัญจทวาราวัชนะจิตเหตุให้เกิดฆานวิญญาณสองดวง หนึ่ง ฆานประสาทมีประสาทจมูกดี สอง คันธารมณ์มีกลิ่นต่างๆ สาม วายโยธาตุมีธาตุลมพา สี่ มนสิการมีความสนใจปัญจทวาราวัชนะจิตเหตุให้เกิดชิวหาวิญญาณสองดวง หนึ่ง ชิวหาประสาทมีประสาทลิ้นดี สอง รสารมณ์มีรสต่างๆ สาม อาโปธาตุมีธาตุน้ำ สี่ มนสิการมีความสนใจปัญจทวาราวัชนะจิต เหตุให้เกิดกายวิญญาณสองดวง หนึ่ง กายประสาทมีประสาทกายดี สอง โผฏฐัพพารมณ์มีความเย็นร้อนอ่อนแข็งไหวตึง สาม ถัตถปฐวีมีปฐวีธาตุ สี่ มนสิการมีความสนใจปัญจทวาราวัชนะจิตจักขุวิญญาณสองดวง โสตวิญญาณสองดวง ฆานวิญญาณสองดวง ชิวหาวิญญาณสองดวง และกายวิญญาณสองดวง รวมจิตสิบดวงนี้เรียกว่าทวิปัญจวิญญาณ เหตุให้เกิดมโนธาตุสาม หนึ่ง ปัญจทวาร มีทวารทั้งห้าคือประสาทตาหูจมูกลิ้นและกายดี สอง ปัญจารมณ์มีอารมณ์ทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ สาม หัตถยวัตถุ มีหัตถยวัตถุรูปอันเป็นที่อาศัยเกิดของจิต สี่ มนสิการมีความสนใจ มโนธาตุเป็นจิตที่รู้อารมณ์ผิวเผินกว่าจิตดวงอื่นๆ มีอยู่ด้วยกันสามดวงคือ ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงและสัมปติชนะจิตสองดวง รวมจิตสามดวงนี้เรียกว่ามโนธาตุ เหตุให้เกิดมโนวิญญาณธาตุแห่งอเหตุกาจิตห้าดวงหนึ่ง ทวารหก มีจักขุวินมีจักขุทวาร โสตทวาร ฆานทวาร ชิวหาทวาร กายทวาร และมโนทวาร สอง อารมณ์หก มีรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ สาม หัตถยวัตถุ มีหัตถยวัตถุ เว้นอรูปภพสี่ มนสิการ มีความสนใจมโนวิญญาณธาตุเป็นจิตที่มีความสามารถรู้อารมณ์ได้ละเอียดลึกซึ้งกว่าปัญจวิญญาณและมโนธาตุในอเหตุกาจิต มีมโนวิญญาณธาตุห้าดวงคือมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง หาสีตุปาทจิตหนึ่งและสันติรณจิตสามรวมเป็นมโนวิญญาณธาตุห้าอันที่จริงจิตทั้งหมดมีแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนอกจากทวิปัญจวิญญาณสิบดวงและมโนธาตุสามดวงแล้วนอกนั้นจิตที่เหลือเจ็ดสิบหกหรือหนึ่งร้อยแปดดวงทั้งหมดนั้นเป็นมโนวิญญาณธาตุ เหตุต่างๆที่ทำให้จักขุวิญญาณเป็นต้นเหตุเกิดขึ้นได้นั้นย่อมแสดงให้เห็นว่าเมื่อมีเหตุประชุมกันทั้งสี่อย่างครบบริบูรณ์แล้วการเห็นหรือจักขุวิญญาณเป็นต้นย่อมเกิดขึ้นทันทีไม่มีสิ่งอื่นใดจะหักห้ามการเห็นไว้ได้และถ้าขาดเหตุหนึ่งเหตุใดไปไม่ครบบริบูรณ์ทั้งสี่เหตุนั้นแล้วก็ไม่มีใครที่ไหนจะช่วยให้การเห็นเกิดขึ้นโดยตรงนอกจากจะช่วยทำเหตุที่ขาดไปนั้นให้ครบบริบูรณ์เสียก่อนการเห็นหรือจักขุวิญญาณจึงจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นถ้าจะพิจารณากันให้ดีแล้วสภาพที่เป็นไปในการเห็นการได้ยินเป็นต้นนั้นต้องอาศัยมีเหตุปัจจัยทำให้ปรากฏผลขึ้นและธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยนั้นก็ล้วนมีสภาพเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครได้หาตัวตนไม่ได้มีแต่รูปนามเท่านั้น แต่เพราะโมหะคืออวิชชาย่อมเข้าครอบงำปิดบังสภาพความจริงต่างๆเหล่านั้นไว้เสียทำให้ปุถุชนทั้งหลายหลงยินดีติดใจในอารมณ์ที่เกิดทางทวารต่างๆในอัฏฐสาลินีและวิสุทธิมรรคอรรถกถาได้อุปมาทวาริกจิตทั้งหกไว้ว่าตาเหมือนงู ชอบซอกซอนไปในที่ลี้ลับอยากเห็นสิ่งที่ปกปิดไว้หูเหมือนจระเข้ที่ชอบวังน้ำวนที่เย็นเย็นหูก็ชอบฟังถ้อยคำที่อ่อนหวานจมูกเหมือนนกที่ชอบโผผินไปในอากาศจมูกก็ชอบสูดดมกลิ่นหอมที่ลอยลมโชยมาลิ้นเหมือนสุนัขบ้านที่ชอบให้น้ำลายไหลอยู่เสมอลิ้นก็อยากจะลิ้มชิมรสอยู่เสมอเช่นเดียวกันกายเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่ชอบเคี้ยวกินเนื้อมนุษย์ในป่าช้าผีดิบกายก็ชอบอบอุ่นชอบสัมผัสทางกายใจเหมือนลิงที่ชอบซุกซนไม่หยุดนิ่งใจก็ชอบดิ้นรนกลับกอกไปในอารมณ์ต่างๆที่อยู่ไม่นิ่งเหมือนกัน หน้าที่ของอเหตุกะจิตสิบแปดดวง จักขุวิญญาณสองดวงทำหน้าที่ ทัศนกิจคือเห็นรูปารมณ์โสตวิญญาณสองดวงทำหน้าที่สวนกิจคือได้ยินสัทธารมณ์ฆานวิญญาณสองดวงทำหน้าที่คายนกิจคือรู้คันธารมณ์ชิวหาวิญญาณสองดวงทำหน้าที่สายนกิจคือรู้รสารมณ์กายวิญญาณสองดวงทำหน้าที่ทำหน้าที่ผุสนกิจคือรู้สัมผัสโผฏฐัพพารมณ์สัมปติชนะจิตสองดวงทำหน้าที่สัมปติชนะกิจคือรับปัญจารมณ์อุเบกขาสันติรณจิตสองดวงทำหน้าที่ปฏิสนธิกิจคือเกิดในภพชาติใหม่ภวังคกิจคือรักษาภพจุติกิจคือสิ้นจากภพสันติรณกิจคือไตรสวนอารมณ์ตถารัมพนกิจคือรับอารมณ์ต่อจากชวนะโสมนัสสันติรณจิตหนึ่งดวงทำหน้าที่สันติรณกิจคือไต่สวนอารมณ์ตถารัมพนกิจคือรับอารมณ์ต่อจากชวนะปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งดวงทำหน้าที่อาวัชนะกิจคือรับปัญจารมณ์ทางปัญจทวาร มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงทำหน้าที่อาวัชนะกิจคือรับอารมณ์ทางหกทางมโนทวาร โวทัพพนกิจคือตัดสินปัญจารมณ์ว่าดีหรือไม่ดีทางปัญจทวารหาสีตุปาทจิตหนึ่งดวงทำหน้าที่ชวนกิจคือเสพอารมณ์ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์ทวารของอเหตุกาจิตสิบแปดจักขุวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดทางจักขุทวารโสตวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดทางโสตทวารคานะวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดทางคานทวารชิวหาวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดทางชิวหาทวารกายวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดทางกายทวารปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวง สัมปติชนะจิตสองดวงอาศัยเกิดทางปัญจทวารมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงสันติรณจิตสามดวงหาสีตุปาทจิตหนึ่งดวงอาศัยเกิดทางทวารทั้งหก วัตถุของอเหตุกาจิตสิบแปดจักขุวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดที่จักขุวัตถุ โสตวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดที่โสตวัตถุคานะวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดที่คานะวัตถุชิวหาวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดที่ชิวหาวัตถุกายวิญญาณสองดวงอาศัยเกิดที่กายวัตถุสัมปติชนะจิตสองดวงอาศัยเกิดที่หทัยวัตถุสันติรณจิตสามดวงอาศัยเกิดที่หทัยวัตถุปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงอาศัยเกิดที่หทัยวัตถุมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงอาศัยเกิดที่หทัยวัตถุหาสิตุปาทจิตหนึ่งดวงอาศัยเกิดที่หทัยวัตถุ อารมณ์ของอเหตุกาจิตสิบแปดจักขุวิญญาณสองดวงรู้รูปารมณ์คือเห็นสีต่างๆโสตวิญญาณสองดวงรู้สัทธารมณ์คือได้ยินเสียงต่างๆคานะวิญญาณสองดวงรู้คันธารมณ์คือรู้กลิ่นต่างๆชิวหาวิญญาณสองดวงรู้รสารมณ์คือรู้รสต่างๆกายวิญญาณสองดวงรู้โผฏฐัพพารมณ์คือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงสัมปติชนะจิตสองดวงรู้รูปารมณ์รู้สัทธารมณ์รู้คันธารมณ์รู้รสารมณ์รู้โผฏฐัพพารมณ์เท่ากับอารมณ์ห้ามโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวงสันติรณจิตสามดวงหาสิตุปาทจิตหนึ่งดวงรู้รูปารมณ์รู้สัทธารมณ์รู้คันธารมณ์รู้รสารมณ์รู้โผฏฐัพพารมณ์รู้ธรรมารมณ์เท่ากับอารมณ์หก สาเหตุการเกิดของอเหตุกาจิตสิบแปดโดยวิถีปัญจทวาราวิถีอติมหันตารมณ์พ้นวิถีวิบากหนึ่ง อดีตภวังค์ภวังค์เดิมสองภวังคจรณะภวังค์ไหวสามภวังคุปัจเฉทะตัดกระแสภวังค์ วิถีกิริยา สี่ ปัญจทวาราวัชนะพิจารณาปัญจารมณ์ที่มากระทบ ห้า วิบาก ห้า ปัญจวิญญาณจักขุโสตคานะชิวหากายวิญญาณทวิปัญจวิญญาณสิบดวง หก สัมปติชนะรับปัญจารมณ์สัมปติชนะจิตสองดวง เจ็ด สันติรณะพิจารณาปัญจารมณ์สันติรณะจิตสามดวง กิริยา แปด โวทัพนะ ตัดสินอารมณ์โดยเป็นอกุศลกุศลหรือกิริยามโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งดวง กุศลอกุศลหรือกิริยา เก้า ชวนะ สิบ ชวนะ สิบเอ็ด ชวนะ สิบสอง ชวนะ สิบสาม ชวนะ สิบสี่ ชวนะ สิบห้า ชวนะ ชวนะในอเหตุกาจิตได้แก่ หาสีตุปาทจิตหนึ่งดวงเสพอารมณ์ให้สำเร็จเป็นกิริยาวิบาก สิบหก ตถาลัมพนะ สิบเจ็ด ตถาลัมพนะรับอารมณ์ต่อจากชวนะสันติรณะสามดวงมหาวิบากแปดดวงสำหรับอเหตุกาจิตได้แก่ตถาลัมพนะจิตคือสันติรณะจิตสามดวง แผนผังอเหตุกาจิตสิบแปดดวงอเหตุกาจิตอกุศลวิบากอุเบกขาสหคตะจักขุวิญญาณหนึ่งโสตวิญญาณหนึ่งคานะวิญญาณหนึ่งชิวหาวิญญาณหนึ่งเท่ากับสี่ทุกขสหคตะกายวิญญาณหนึ่งอุเบกขาสหคตะสัมปติชนะจิตหนึ่งสันติรณจิตหนึ่งเท่ากับสองรวมเป็นเจ็ด อเหตุกะกุศลวิบากอุเบกขาสหคตะจักขุวิญญาณหนึ่งโสตวิญญาณหนึ่งคานะวิญญาณหนึ่งชิวหาวิญญาณหนึ่งเท่ากับสี่สุขาสหคตะกายวิญญาณหนึ่งอุเบกขาสหคตะสัมปติชนะจิตหนึ่งสันติรณจิตหนึ่งเท่ากับสองโสมนัสสสหคตะสันติรณจิตหนึ่งรวมเท่ากับแปดอเหตุกากิริยาอุเบกขาสหคตะปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งเท่ากับสองโสมนัสสสหคตะหาสีตุปาทจิตหนึ่งรวมเท่ากับสามรวมทั้งหมดเท่ากับสิบแปด